เคยไหม บางคนไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องคนในครอบครัว แต่กลับมีความสนิทสนมกันอย่างง่ายดาย ช่วยเหลือเกื้อกูล จริงใจต่อกัน บางคนเพียงแค่ได้พบเจอ กับรู้สึกถูกชะตาอย่างบอกไม่ถูก เกิดความเมตตา สงสารซึ่งกันและกัน นั่นอาจเพราะเราได้เคยสนิทชิดเชื้อ เคยมีวาสนา ได้ทำกรรมดีต่อกันมาก่อนในอดีตชาติ หรือบางคนแค่เห็นหน้า ก็รู้สึกไม่ถูกชะตาแล้ว ไม่อยากเข้าใกล้ ทำอะไรก็ดูขัดหูขัดตาไปหมด ก็คงเพราะเคยเป็นคู่อริ เป็นคู่เวรกันมา ในครั้งพุทธกาล ขณะที่พระพุทธองค์และหมู่ภิกษุสงฆ์สาวก ได้เข้าไปบิณฑบาตในเขตเมืองสาเกต ขณะนั้นมีพราหมณ์คนหนึ่ง ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นที่ประตูเมือง พอเห็นแล้วก็เกิดความรักอย่างจับใจ เหมือนกับว่าได้พบเจอลูกที่พลัดพรากกันมาอย่างยาวนาน เขาเดินเข้ามาหาพระพุทธองค์ และร้องไห้ด้วยความดีใจ บอกว่า ลูกรัก พ่อเห็นลูกมานานแล้ว ลูกได้จากพ่อไปนานแล้ว พระพุทธองค์ได้บอกกับหมู่ภิกษุว่า ให้พราหมณ์ผู้นี้ทำตามประสงค์ อย่าได้ห้ามเขา พราหมณ์จึงตรงเข้ากอดพระวรกายของพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยรอบ คือข้างหน้า ข้างหลัง ข้างขวา และข้างซ้าย เหมือนแม่โคต้องการลูกโคฉะนั้น แล้วพราหมณ์ผู้นั้นก็ได้พาไปยังบ้านของเขา พอถึงบ้านก็จัดอาสนะที่นั่งให้พระพุทธเจ้าเสร็จสรรพ นางพราหมณ์ผู้เป็นภรรยาก็ร้องห่มร้องไห้ เข้ามาหมอบกราบเช่นเดียวกัน หลังจากเสวยเสร็จแล้ว พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรม และเมื่อจบเทศนา ทั้งสองก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน พระอานนท์เกิดความสงสัยกับเรื่องที่เกิดขึ้น เลยถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าพระองค์รู้จักพระมารดาพระบิดาของพระองค์ แต่เหตุไร พราหมณ์และนางพราหมณีนี้จึงกล่าวว่า เราเป็นพุทธบิดา เราเป็นพุทธมารดาดังนี้เล่าพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ นางพราหมณีและพราหมณ์ได้เคยเป็นมารดาบิดาของเราเป็นลำดับมาตลอด500ชาติ เป็นลุงเป็นป้าของเรามา500ชาติ เป็นอาเป็นน้ามา500ชาติ พราหมณ์และนางพราหมณีนั้นกล่าวด้วยความรักในชาติก่อนนั่นเอง และได้ตรัสคาถานี้ว่า ความรักนั้นย่อมเกิดเพราะเคยอยู่ร่วมกันมาก่อน หรือเกื้อกูลกันในปัจจุบัน เหมือนดอกบัวเกิดในน้ำฉะนั้น เราทั้งหลายอาจเคยได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์เช่นนี้กันมาบ้าง หากผู้ที่สามารถระลึกชาติได้ ก็คงจะชัดแจ้งในใจตัวเองแล้ว ว่ากรรมมีจริง ชาตินี้ชาติหน้ามีจริง การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏมีจริง หรือแม้หากเราไม่สามารถที่จะระลึกชาติได้ ก็พึงหมั่นทำความดี ทำตนให้เป็นมิตร เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นตามฐานะที่สมควร ก็จะได้รับความสงบสุข ไม่มีเวรภัย มีชีวิตที่ร่มเย็น